เอ้าเธอบอกว่าฉันไม่ต้องไปวันพฤหัส อือหือเดี๋ยวโอนเข้าไปให้ จะไปซื้ออะไรเดี๋ยวเธอก็พาไปเดินเสียตังค์อีก งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวรอรอพรุ่งนี้ เราจะต้องไปแล้ว แต่เราไปไม่ได้แล้วเราติด
ติดติดเด็กแล้ว
ยังไม่จำเป็น เราอะต้องยืนทางนั้นนะ
อืมก็เห็นตรงนี้แหละ ไม่เพื่อกะจะถ่ายไง
เส้นแบบโอ้โห สามแถวเลยลูก นี่มันติดไปหรือเปล่า มันติดไปหรือเปล่า ตายละ
ข้าว
วายวายเขาติดไปหรือเปล่าเนี่ยเรา โหดู
โอเคไปทางนู้นเลยไป
สวัสดีครับ สนุกสนุกนะโหไปใหญ่เลยนะ
ยังอีกยาวเลยป่านไปยังลูกคุณไปยัง
ยัง แต่เราจะไปแล้วเราไปไม่ได้
เดี๋ยว ลูกลูกมาบอกให้มานี่ถ่ายอยู่นะ สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ สนุกกันใหญ่เลยเว้ย เฮ้ยวัน เกม เกม
โอ้ย
ดูหมวกเขาสิ
โอ้ย
ดูหมวกเขา โอ้ยใกล้หมดแล้วห้องสองห้องหนึ่งแล้ว
ก็ ก็ถ่ายหมดทุกห้องอ่ะ เนี่ยถ่ายวิดีโอหมด
แล้วลูกสาวได้ถ่ายเปล่า
ก็อยู่ในเนี้ยใครเดินมาก็อยู่ในนี้หมดเลย
ยังไม่เห็นลูกสาวคุณเลย
เห็นก็ห้องไปห้องแรกไง เออ นี่อยู่ในนี้ถ่ายหมด วิดีโอนี่ขายนะคะ ใครอยากเห็น <laughs> นี่ถ่ายหมดทุกคนอยู่ในนี้แหละ อ่ะเอมี่
ตาคุณครับ
เดี๋ยว